โอ้ยยิงไม่โดน อืม ตายซะเออหงดำ น่าจะตัวใหญ่ <laughs> ยิงดักยิงดักเออเออเรียบร้อย เจ้านกในตำนาน นี่มันปลาวาฬหางสีแดงใบไม้ เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Roblox ใน map Beaks ถือปืนไรเฟิลออกผจญภัยล่าเหล่านก นั่นเองครับผมแม่สำหรับใน map นี้นี่เราจะได้เล่นเป็นนายพรานที่ใช้ปืนไรเฟิลนี่ก็จะเป็นปืนแบบนี้เลยนะ เราจะต้องออกรวบรวมพวกนกตัวต่างๆที่เรายิงมาได้ เก็บเป็นบันทึกในสมุดแล้วก็นำนกที่เรายิงได้นี่มาขาย อย่างเช่นเจ้าตัวนี้ อืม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 โดนไปซะโอ้ยโอ้ยได้นก โอ้ตัวอะไรวะนี่น่ะโกฟรินไม่ธรรมดา เฮ้ย นี่มันนกแก้วนี่หว่า อุ๊ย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 ปิ้วปิ้วโอ้ยตาย นกแก้วนี่ตัวธรรมดาธรรมดา รู้สึกแถวนี้นี่มีแต่นกธรรมดาธรรมดาทั้งนั้น อุ้ยหลอดไฟไม่ธรรมดา อืมนกหลอดไฟอะไรก็ไม่รู้ เออ แล้วก็แบบว่าบางตัวนี่บินอย่างสูง อืม เราแทบจะยิงไม่โดนนกกระจอก เป็นนกที่เราเห็นได้อย่างทั่วไป แต่ในเกมนี้เป็นตัวไม่ธรรมดา อุ๊ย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 หืม เราต้องแบบว่ายิงย้อยๆให้โดน อุ้ยยิ่งไกลนี่ยิ่งยาก อุ้ยยังตายอีก <laughs> เดี๋ยวเราตอนนี้นี่จะกลับไปขายเจ้านกนำมาขายให้กับร้านค้าตรงนี้ อ่า เราก็เป็นนักฆ่าเลเวลสี่ ขอคุยหน่อยสิ เกมนี้ก็จะคล้ายๆกับเกมฟิตเลยนะ ฉันสามารถขายนกของฉันทั้งหมดได้หรือไม่ ได้แล้วได้มาหนึ่งร้อยสอง มารับ quest จับนกสิบตัว เดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่นกสายพันธุ์หายาก ตัวนี้ตัวนี้ หายาก เฮ้ย สัตว์ป่าที่ไม่รู้จัก เดี๋ยวจะมีคนแย่ง เราจะต้องจ้องเอาไว้ โอ้โห โอ้โห บินผ่านพุ่มไม้ ยิงอย่างยาก อืม ไอตัวนี้มันรู้ดี ใจเย็นเออเฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ดิ อยู่นู่น อยู่นู่นเฮ้ยจะจิ้ว จิ้ว จิ้ว เรียบร้อย เฮ้ย เราสามารถถือเจ้านกขึ้นมาได้ด้วยใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวก่อน นี่ เจ้านกหายาก สามารถถือโชว์แบบนี้ก็ได้ เออ เท่ดีจริงๆ อืม เจ้านกที่เราจับได้นี่เยอะแยะ ตอนนี้เราก็จับเจ้านกครบสิบตัวเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะกลับไปที่แม่ที่เดิมกันก่อน เจ้านกตัวหายากนี่ เดี๋ยวจะขายให้หมด ขายไปให้หมดเลยเพื่อนได้มา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เออ คราวนี้จะมีอะไรอีก ให้เราไปสร้างลูกธนู ลูกดอกอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย นี่มัน เฮ้ย ที่ขายปืน อุ้ย คนนี้ เฮ้ย ลูกดอก แสดงลูกดอกที่ดีให้ฉันเห็นหน่อยสิ เป็นลูกดอกอะไรก็ไม่รู้ มีความว่องไว มี damage มีนู่นนี่นั่น ซื้อปืนที่ดีกว่านี้ให้กับตัวเอง โอ้ ตอนนี้ปืนของฉันนี่ค่อนข้างจะห่วย ขอดูปืนหน่อยสิ โอ้ พันสองร้อย อื้อหื อแต่โจมตีแรงเป็นแบบเหมือนจะดีกว่าเดิมจัดไปเลยผมปืนใหม่ ปั๊มเป่าปิ้วปิ้วอุ้ยยิงทีละสิบ เจ้านกตาย เดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางไปที่ทะเลสาบคริวนี่มันนกเขียวอะไรเอ่ยเฮ้ยน่ายิงจริง โอ้โหโอ้โหเรืองแสงซะด้วย อือหืออือหือ ยิงมันเรียบร้อย ดูเหมือนว่าเราจะได้เหมือนเป็นตัวนกพิเศษใช่ไหมโอ้ เป็นเหมือนอีกาแต่ว่ามีแสงพิเศษนะผมเดินทางมาถึงทะเลสาบโอ้ยบรรยากาศเกมนี้โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยปิ้ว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 โอ้ยยิงไม่โดนอืมตายซะอ่าหงดำน่าจะตัวใหญ่ <laughs> จับเจ้าหืมหงดำได้ตัวเบลเลอร์ราคาสามสิบอ่าตัวนี้นกสีน้ำเงินอุ้ยตัวธรรมดาตัวธรรมดาเออบลูเจอย่างนั้นล่ะพี่เคยแบบว่าจับหืมเรียกได้ว่าสิ่งมีชีวิตระดับตำนานได้แถวนี้กันด้วยนะอุ๊ย ตัวนี้เอ้ยไม่ธรรมดา อุ้ยอย่างสวย เฮ้ย โอ้โคตรพลิ้วอุ้ยนกมีการบินหนีด้วยจิ้ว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  เฮ้ยเฮ้ยเออธัญพืชน้ำแข็งชื่อแปลกๆนี่เป็ดเหลืองเป็ดเหลืองอืมใครๆก็น่าจะเคยเห็นตัวนี้สัตว์ที่ไม่รู้จักเพราะว่าพี่ไม่เคยจับมันได้จับเป็ดพิเศษเรียบร้อยโอเคอุ้ยเจ้านี่นี่แบบว่าหืมเหยื่ออย่างเยอะ มาปิ้วปิ้วปิ้วเฮ้ยล่าอยู่แถวนี้เลยแหละเอาให้สูญพันธุ์ อืมเป็ดเชอรี่ โดนหมดโดนหัว ตายตายเอานี่ไม่ใช่โอ้โห นี่นี่นี่ยิงให้หมดอืมอืม ปืนใหม่นี่มันแรงจริงๆเฮ้ยจะไปไหนเรียบร้อยเดี๋ยวเราขายให้หมดกันเลยละกันนี่ตรงนี้ก็จะมีที่สามารถขายได้อีกโอ้สี่ร้อยสี่สิบห้าโอ้โหรวยไปไหนแล้วก็พ่อค้าปืนเอ้ยฉันหาปืนที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิมมีขายไหมเอ่ยโอ้โห สองพันห้าร้อย หรือว่าจะร้อยถึงเลเวลแปดเลเวลสิบห้ามีปืนใหม่ๆที่รอคอยการปลดล็อกแถวนี้นี่มีตัวหายากหรือเปล่าเอ่ยแม่พี่เคยหาได้จากท้องฟ้าแถวนี้เป็นแบบหืมนกระดับเกือบจะตำนานเลยก็ว่าได้ เอ๊นั่นตัวอะไรกันเอ่ยลองยิงดูซินกกระจอกคริสตัลสีเหลือง อืมอืมก็ยังธรรมดาอยู่ลูกโป่งอากาศร้อนมีการขึ้นบอลลูนกันด้วยใช่ไหมไอ้อันนี้พี่ไม่เคยไปเลยนะเดี๋ยวจะลองไปดูสักนิดหนึ่งเข้าสู่ภูมิภาคใหม่แล้วจ้าเฮ้ยนี่มันมี night vision ด้วยนำนกน้ำยักษ์เหล่านั้นมาให้ฉันเออจับนกขนาดใหญ่สิบตัวตัวไหนใหญ่ๆนี่ต้องจับให้หมดลืมบอกว่าคลิกขวาสามารถซูมได้ด้วย เออเป็นการแบบว่าเล็งยิงที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม มาปิ้วปิ้ววิ โอ้ยโอ้ย เฮ้ย สีอย่างสวย นี่ นี่ ตาย ขึ้นก้อนหินตรงนี้ดูสิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่สูงสูงจะได้มองเห็น ก้าวเข้าสู่ดินแดนมรณะ โอ้ เฮ้ย ตรวจพบสารกัมมันตรังสีอันตราย เฮ้ย นี่มัน อุ้ย โย้ย นกอะไรวะเนี่ย อ่าโอ้โห ตายเพื่อน เอ้า ไม่สามารถเข้าไปล่าได้ จนกว่าจะมีหน้ากาก เฮ้ย เมื่อกี้นี้เห็นพวกนกที่เป็นโครงกระดูกเยอะแยะไปหมด โคตรน่าเสียดายเลยนะ เฮ้อยากจะไปล่าสักตัว กลับมาที่จุดเริ่มต้น คราวนี้เข้าไปในภูเขา แม่จะมีตัวอะไรกันเอ่ย สำหรับนกภูเขาเหล่านี้ เฮ้ย นกที่บินแบบโคตรเร็ว โอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เราจะต้องรีบตามล่ามัน บินทีนี่แบบว่าเกิดคลื่นอากาศกันเลยทีเดียว ดีไง โอ้แต่ละตัว ปิ้ว ปิ้วปิ้ว โดนไหม เฮ้ย ธรรมดาผม แต่ธรรมดานี่ก็ยิงแทบไม่โดนเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังอึดยังอึด โอ้โหต้นไม้ก็บัง <laughs> เฮ้ย ตามล่าโคตรยาก ใจเย็นใจเย็น อุ้ย มันจะตายไหมเนี่ยนี่ผม ปิ้ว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 ยิงดัก เออ เออ เหมือนจะเป็นพวกนกเหยี่ยว ไหนขอดูหนังสือนกหน่อยสิ นี่ก็คือบิ๊กวูดได้จนเกือบจะครบแล้วนะ อ่า แล้วก็มีพวกรายละเอียดต่างๆ ทะเลสาบนี่ไง พี่เคยได้เจ้าตัวนี้ ระดับตำนานนะผม นี่ อันนี้ก็เป็นบนภูเขา เพิ่งได้มาตัวหนึ่งเมื่อกี้ เอาละตอนนี้ ยิงเจ้านก ปิ้วปิ้วปิ้วต้องยิงดัก เฮ้ย โดนหรือเปล่า เฮ้ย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  โอ้โห โอ้โห ต้องยิงอย่างแม่นเพื่อน ถึงจะโดน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ตัวอะไรวะเนี่ย นี่มันตัวใหญ่ เฮ้ย ตำนาน โอ้โห ตัวในตำนานนะผม เราต้องเอาให้ได้ เฮ้ย นกตำนานของแม่บนภูเขา อุ้ย จะยิงยังไงให้มันตาย นี่ ยิงดัก ยิงดัก อืม ยิงทีนี่ก็ <laughs> แม่ขยับเคลื่อนที่ทีหนึ่งเฮ้ย เจ้านกในตำนานตัวนี้ต้องเป็นของเรา โอ้โห กว่าจะตาย ต้องโคตรอดทนกันเลยทีเดียว สำหรับเจ้านกในตำนานตัวนี้ มันบินหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวพี่คิดว่าเราอาจจะต้องขึ้นไปสูงๆสักนิดหนึ่ง ถ้าจะล่าเจ้าตัวระดับตำนานเมื่อกี้ นี่ ตอนนี้นี่เราจะขึ้นไปแบบที่สูงๆ ฉันต้องการใช้หอน่ะ ทำยังไงล่ะ จ่ายไปหน่อย สามสิบ ห้าพันเลยล่ะ จะขึ้นไปบนหอเนี่ยนะ อื้อหือ คงจะมีตังค์หรอก <laughs> แล้วตัวตำนานของเราเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วก็ เฮ้ย เจอแล้ว น่าจะอยู่ตรงนั้น เออ ยังไม่มีใครล่า อื ม เราก็จะยิงมันไปเรื่อยๆเป็นเกมที่แบบว่าต้องใช้ความอดทนในการล่าเจ้าพวกนกเพราะตัวในตำนานนี่ไม่ได้ไม่ได้ล่าง่ายๆครับผมถ้ายิงตัวอื่นนี่ป่านนี้รวยแล้วมั้ง <laughs> ยิงดักยิงดักเออเออเรียบร้อยเจ้านกในตำนานได้ตายไปแล้วเพื่อนนี่มันปลาวาฬหางสีแดงใบไม้ <laughs> ตัวเป็นพันนะผมคุ้มค่ากับการล่าเหลือเกินเฮ้ยโชว์ไปนี่โคตรเท่ครับผมเอาไปโชว์ที่ไหนก็ไม่อายเป็นเจ้านกที่ปรับตัวกลมกลืนกับธรรมชาติในป่าไม้เฮ้ยเป็นไงเพื่อน โอ้ฉันได้นกในตำนานเลยนะ <laughs> โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นแมปที่แม่ล่าเจ้านกได้อย่างสนุกสนานแม่เพลิดเพลินกับการเป็นนายพรานจริงๆก็ใครที่เคยเล่นแมปนี้นะครับผมยังไงก็ลองมาคอมเมนต์แชร์บอกพี่กันด้วยนะเออก็เป็นอีกแมปหนึ่งที่น่าสนใจล่าเจ้านกในตำนานตัวไหนกันได้บ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยก็สำหรับในตอนนี้ พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ